วันนี้มาทำขนมจีนน้ำเงี้ยว พริกแกงตำเองสูตรนี้เข้มข้นมากๆ เมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ เป็นเมนูโปรดของที่บ้านเลยค่ะ ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมต้มกระดูกหมูค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำนี่คือกะกะเอานะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานำกระดูกหมูลงไป ส่วนกระดูกหมูที่ใช้นะคะ ใช้ประมาณสามร้อยกรัมนะคะนำไปล้างให้สะอาด สองถึงสาม รอบนะคะ ดับคาวค่ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกระดูกหมูของเราเริ่มเปื่อยดีเลยค่ะ ในระหว่างนี้เรามาเตรียมโขลกพริกแกงกันเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นพริกแห้งเม็ดเล็กนะคะ ประมาณสิบเม็ดหรือว่าความเผ็ดตามชอบพริกที่บ้านเผ็ดมากเลยนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ละเอียดดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนพริกแห้งเม็ดใหญ่จะใช้ประมาณห้าเม็ดนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะได้โขลกง่ายๆนะคะ จากนั้นก็จะโขลกถั่วเน่าต่อเลยค่ะ ส่วนถั่วเน่านะคะนำไปย่างให้สุกดีเลยนะคะ แล้วนำมาโขลกให้ละเอียดอีกรอบนะคะ ก็จะใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะหนึ่งหัวใหญ่ๆ ตามด้วยหอมแดงประมาณสิบหัว กะปิอย่างดีประมาณหนึ่งช้อนชา รากผักชีประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะคะ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ละเอียดดีแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้กระดูกหมูของเราก็เปื่อยดีแล้ว จากนั้นนำดอกงิ้วใส่ลงไปนะคะ ก่อนที่จะนำใส่ลงไปนำไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วนำไปต้มให้สุกดีเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป จากนั้นก็นำพริกแกงที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมดีเลย จากนั้นใส่หมูสับลงไปประมาณสองร้อยกรัมผัดให้สุกดีเลยค่ะ ในระหว่างนี้ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วย ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ นำส่วนผสมที่เราผัดไว้ใส่ลงไปในน้ำซุปที่เราเตรียมไว้ค่ะ ถ้าหากน้ำซุปน้อยไปให้เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นจะรอให้เดือดอีกรอบค่ะ แล้วมาปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบ ก่อนที่จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ให้ลองชิมรสชาติดูนะคะ เพราะว่าในหม้อซุปของเรานะคะ มีทั้งกะปิแล้วก็เกลือด้วยค่ะ ระวังเค็มด้วยนะ เราจะใส่แค่เล็กน้อยนะคะ ส่วนของน้ำปลาค่ะ จากนั้นก็คนๆส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ลองชิมรสชาติดูค่ะ ใครชอบรสไหนปรุงได้นะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะใส่เป็นมะเขือส้มลงไปใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยเลือดไก่นะคะ ใส่ได้ตามชอบเลย คนๆส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ รอให้เดือดอีกรอบนะคะ เป็นอันใช้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ จัดขนมจีนใส่จานเสิร์ฟ จากนั้นก็ตักน้ำเงี้ยวใส่ลงไปได้ตามชอบเลยนะคะ ส่วนผักเราสามารถเลือกตามชอบได้เลยค่ะ จัดผักที่เราชอบโรยด้วยผักชีซอย กระเทียมเจียว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกทอดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ